สวัสดีค่ะ วันนี้อาจุมาจะมานำเสนอเรื่องราวของโอปป้าแดนกิมจิ ควักดงยอน ที่ติ่งซีรีส์บ้านเรา ตั้งสมญานามให้เขาว่านักแสดงจอมขโมยซีนค่ะ สมญานามนี้เขาได้แต่ใดมา ได้มาจากผลงานที่เขาแสดงในหลายๆเรื่องที่รับบทบาทนักแสดงสมทบ และเล่นได้ถึงบทบาทไม่ว่าจะเป็นบทหล่อ เท่ บ้าบอ บทร้ายแต่มันกลับทำให้ติ่งซีรีส์หลงรักมากมายอย่างในเรื่องวินเซนโซค่ะ แต่กว่าที่ดงยอนจะมายืนในจุดนี้ได้นั้น เขาเคยพบเจอกับเรื่องใดมาบ้าง อาจุมาจะนำเสนอให้รับชมรับฟังกันนะคะ ควักดงยอนเกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสี่ ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซน เลือดกรุ๊ป เอ เกิดที่เมืองแทจอนค่ะ ดงยอนมีความฝันในวัยเด็กอยากจะเป็นศิลปิน เขาจึงได้เดินทางมาเรียนต่อเพียงลำพังคนเดียวในโซล ตอนที่มีอายุ สิบสาม ปี ซึ่งเขาก็มีทักษะในการเล่นกีตาร์ที่ดีเยี่ยม และเขาก็ได้ใช้ความสามารถนี้สอบเข้าโรงเรียน School of Performing Arts Seoul ที่เป็นโรงเรียนที่ได้สร้างนักร้องนักแสดงเข้ามาโลดแล่นในวงการบันเทิงเกาหลีมาแล้วมากมาย หลายต่อหลายรุ่นค่ะ และดงยอนก็ได้เดินทางตามความฝันที่อยากจะเป็นนักร้องนักดนตรี จนเขาได้เข้าเป็นเด็กฝึกหัดของค่าย เอฟ เอ็น ซี Entertainment ในปี สองพันสิบ ค่ายที่สร้างสรรค์นักแสดงและศิลปินมากมาย และดงยอนก็ได้เป็นหนึ่งในสมาชิกของวงโคโคมะแบนด์ในตำแหน่งมือกีตาร์ของวงค่ะ และได้ปรากฏตัวเต็มวงในรายการตามติดวิถีชีวิตของศิลปินของค่าย เอฟ เอ็น ซี ในการแสดงครั้งนี้ เขาก็ทำได้อย่างกับมืออาชีพ ดงยอนโชว์ฝีมือการเล่นกีตาร์ได้อย่างเท่สุดๆ และฉายแววว่าจะโด่งดังมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยค่ะ เขาเริ่มเล่นดนตรีเพราะว่ามันสนุก แต่พอเริ่มมาร่วมทำงานกับค่าย เขากลับพบถึงความเครียดและกดดัน ดนตรีที่ดงยอนอยากทำกับที่ค่ายอยากทำนั้น มันแตกต่างกันมาก เขาจึงเริ่มไม่มีความสุขกับงานดนตรีที่ค่ายจัดสรรมาให้ค่ะ แต่ในระหว่างที่เป็นเด็กฝึกหัดอยู่นั้น เขาก็ได้ไปชิมลางงานแสดงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในซีรีส์ My Husband Got a Family และเป็นผลงานที่สร้างชื่อเสียงให้กับเขา จนได้รับการเสนอชื่อและได้รับรางวัลนักแสดงเด็กยอดเยี่ยมมาครอง จากผลงานเรื่องแรกของเขาเลยค่ะ เขาจึงได้หันมาเริ่มงานแสดงอย่างจริงจัง และมันก็ทำให้ดงยอนรู้สึกสนุกผ่อนคลาย และเป็นอิสระ ดงยอนจึงมีงานแสดงเข้ามาอย่างต่อเนื่องบทพระเอกพระรอง เขาก็รับแสดงหมด เขาไม่เคยเกี่ยงค่ะ และเขาก็ตัดสินใจหันมารับงานแสดงแทนการเป็นนักดนตรีค่ะ จึงทำให้เขามีผลงานเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นบทนำหรือแค่รับเชิญนิดหน่อย เขาก็รับแสดงหมดค่ะ เพราะทุกบทที่ได้รับนั้นมีความท้าทายฝีมือเขาทั้งนั้นเลยค่ะ อย่างในซีรีส์ It's Okay to Not Be Okay แสดงเป็นคนไข้โรคจิตที่ทำเอาฮือฮาไม่น้อยค่ะ และซีรีส์วินเซนโซที่เพิ่งจบไปกับบทจางฮันซอ ตัวร้ายกลับใจที่ได้ใจผู้ชมไปทั่วบ้านทั่วเมืองเลยค่ะ และจากการรับบทจางฮันซอในวินเซนโซทำให้เขาเติบโตขึ้นมาก เพราะได้ร่วมงานกับนักแสดงรุ่นพี่ฝีมือดีมากมาย รวมถึงผู้กำกับทีมงานที่คอยดูแลและสอนเขาในหลายๆเรื่อง และแฟนๆอีกมากมายที่ส่งคำชื่นชมมาให้กับเขา เขามีความสุขมากๆ และหากมีวินเซนโซภาคสอง ตัวละครของเขาก็คงจะเป็นวิญญาณคอยตามติดทนายวินเซนโซไปทุกที่แน่ๆ อาจุมม่าก็รอภาคสองเหมือนกันค่ะ หวังว่าจะมีข่าวดีมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ และตอนระหว่างถ่ายทำซีรีส์วินเซนโซ ดงยอนก็ตื่นเต้นทุกครั้งที่มาทำงาน และได้พบกับนักแสดงรุ่นพี่ทุกคน โดยเฉพาะกับซงจุงกิค่ะ เป็นรุ่นพี่ที่เขาทึ่งมากในฝีมือการแสดงในเรื่องนี้ที่แสดงบทบาททนายวินเซนโซออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบ และไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อยกับบทที่เปลี่ยนแปลงไปตลอดของจุงกิ ดงยอนจึงรู้ได้เลยว่ามืออาชีพที่แท้จริงเขาทำงานกันแบบนี้นี่เอง และก็มีนักแสดงหลายคนทักเขาบ่อยๆ และถามเขาว่าอายุเท่าไหร่กันแน่ ซึ่งเขาก็บอกทุกคนว่าเขาเกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด จากคำถามหลายๆ ครั้งก็ทำให้เขารู้ว่าทุกคนคงคิดว่าหน้าเขาแก่เกินวัยเป็นแน่ เขาจึงพูดติดตลกบอกทุกคนว่าผมยอมรับว่าหน้าผมแก่กว่าอายุจริงๆครับ และเขาก็ไม่คิดที่จะทำศัลยกรรม เพราะคิดว่าคงไม่ทำให้เขากลายเป็นดาราดัง หรือว่าเป็นดาราหล่อระดับท็อปของวงการได้ เขาต้องการให้ทุกคนเปิดใจยอมรับเขาที่ความสามารถในด้านการแสดงของเขามากกว่าค่ะ ดงยอนบางครั้งเขาก็เป็นคนที่ทำให้ทุกคนอดขำในความน่ารักแบบใสซื่อของเขาอยู่บ่อยครั้งค่ะ ครั้งหนึ่งเขาไปออกรายการ Radio Star ทางช่อง เค บี เอส ทีมงานได้ข้อมูลส่วนตัวมาว่าทุกวันนี้เขาอาศัยอยู่กับแดเนียล จึงถามเขาว่าแดเนียลคือใคร และคาดเดาว่าน่าจะเป็นชื่อของสัตว์เลี้ยงของดงยอนเป็นแน่ๆ แต่ว่าคำตอบของดงยอนทำเอาทุกคนตกใจ แดเนียลไม่ใช่สัตว์เลี้ยงค่ะ แต่มันคือต้นหอม ต้นหอมที่เขาปลูกใส่กระถางเอาไว้ที่บ้านของตัวเองเมื่อทุกคนได้ยินก็พากันยิ้มอย่างเอ็นดู และดงยอนก็ยังเล่าอย่างภาคภูมิใจถึงเจ้าดาเนียลอวดทุกคนว่าเขาจะดูแลรดน้ำเจ้าดาเนียลทุกเช้าเย็น และเฝ้ามองดูการเจริญเติบโตของเจ้าดาเนียลทุกวัน จนรู้ว่ามันจะสูงขึ้นในแต่ละวันวันละ สามถึงสี่ เซนติเมตร และค่อยๆเปลี่ยนสีจากสีขาวมาเป็นสีเขียวเมื่อเริ่มโตขึ้น ในระหว่างวันเขาก็จะคิดสงสัยอยู่ตลอดเวลาว่าเจ้าดาเนียลจะโตขึ้นมากแค่ไหน เขาจึงพยายามกลับบ้านให้เร็วค่ะ เพื่อจะได้ไปเฝ้าดูการเจริญเติบโตของเจ้าดาเนียลค่ะ ทุกคนในรายการก็พากันหัวเราะและเอ็นดูในความน่ารักของเขาที่พูดถึงเจ้าต้นหอมดาเนียลค่ะ มาถึงเรื่องราวความรักของเขากันบ้างนะคะ ตั้งแต่เข้าวงการมาดงยอนยังไม่เคยมีข่าวว่าออกเดทกับสาวคนไหนเลยค่ะ เขาบอกว่าในบางครั้งเขาเห็นคู่รักในวงการสวีทหวานกัน เขาก็ทนไม่ได้เลยค่ะ หัวใจของเขาเต้นรัวและก็อยากจะออกเดทกับเขาบ้าง แต่ว่าเขาก็โสดมาตั้งแต่สมัยมัธยม เขาไม่ค่อยกล้าจะเข้าหาสาวๆ จนถึงในตอนนี้ก็ยังไม่มีข่าวเล็ดลอดออกมาเลยว่าดงยอนไปแอบคบสาวคนไหนอยู่ค่ะ อาจุมม่าก็ขอให้เขาได้ออกเดทสมใจในเร็ววันด้วยนะคะมาดูผลงานซีรีส์ของเขาในบางส่วนกันบ้างค่ะ ซีรีส์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซีรีส์จางอกจอง รับบทองค์ชายดงพอง ตอนเด็ก ซึ่งเขาก็เล่นได้น่ารักน่าชังจริงๆค่ะ กับบทบาทขององค์ชายในซีรีส์อิงประวัติศาสตร์ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รับบทนำเป็นครั้งแรกในมินิซีรีส์ สี่ ตอน วันวานยังหวานอยู่ รับบทชเวจองอูในสมัยเรียนม.ปลายของโรงเรียนมัธยมในเมืองเล็กๆในแถบชนบท เขาไม่ค่อยมีเพื่อนเพราะพ่อของเขามักจะย้ายตำแหน่งอยู่บ่อยๆ เขาจึงไม่อยากที่จะสนิทสนมกับใคร เพราะถึงตอนย้ายมันจะทำให้เขาเจ็บปวด แต่ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปเมื่อเขาได้เข้ามาเรียนอยู่ในโรงเรียนแห่งนี้ เขาได้พบกับมิตรภาพดีๆจากเพื่อนๆ และยังพบรักกับนางเอกที่เป็นหัวหน้าห้องอีกด้วยค่ะ เรื่องนี้เป็นซีรีส์สั้นมีเพียงแค่สี่ตอนค่ะ ซีรีส์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รักเราพระจันทร์เป็นใจ รับบทองครักษ์พิทักษ์รัชทายาทที่นำแสดงโดยพักโบกอมค่ะ เป็นองครักษ์มาดนิ่ง แต่มีฝีมือเป็นเลิศคอยปกป้องและตามสืบเรื่องราว แม้กระทั่งสละชีวิตเพื่อองค์รัชทายาทเขาก็ยอมค่ะ เรื่องนี้ดงยอนมาในมาดพูดน้อยต่อยหนัก แต่ก็สามารถขโมยใจผู้ชมไปได้ไม่น้อยเลยค่ะ และซีรีส์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด My ไอ ดี is Gangnam Beauty รับบทยอนอูยอง รุ่นพี่ที่เป็นครูผู้ช่วยที่แสนจะหล่อเท่ และก็ได้ตกหลุมรักนางเอกที่ทำศัลยกรรมให้ตัวเองสวย แต่เขาและก็พระเอกก็ไม่ได้สนใจเรื่องศัลยกรรมค่ะ ต่างพากันเดินหน้าตามจีบเธอ และซีรีส์ My Stand Hero สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รับบทโอเชโฮ เพื่อนสมัยเด็กของพระเอก เป็นคนที่ภายนอกดูสุภาพอ่อนโยน แต่จริงๆ เขาเป็นคนที่เต็มไปด้วยความโหดเหี้ยมทะเยอทะยานกระหายความสำเร็จ ซีรีส์ในปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสอง ด็อกเตอร์ Detective มารับเชิญในบทจองฮารัง เด็กหนุ่มที่ต้องการทำงานในบริษัทใหญ่เพื่อให้แม่ได้ภูมิใจอย่างบริษัท ที แอล เขาจึงไปเป็นลูกจ้างชั่วคราวของบริษัทลูกของ ที แอล เขาเป็นพนักงานเช็ดกระจกในสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน และเพื่อนๆของเขารวมทั้งตัวเขาด้วยก็มีอาการแพ้สารอะไรบางอย่างในที่ทำงานทำให้ร่างกายอ่อนแรง จนในที่สุดก็เกิดอุบัติเหตุในที่ทำงานจนเขาเสียชีวิตค่ะ และซีรีส์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม It's Okay to Not Be Okay หัวใจไม่ไหวอย่าฝืน มารับเชิญในบทกีโด ผู้ที่ไม่เคยได้รับการเลี้ยงดู เอาใจใส่จากครอบครัว ขาดความอบอุ่นในชีวิต จนต้องการเรียกร้องความสนใจด้วยการสร้างแต่เรื่องบ้าบอ จนเขากลายเป็นโรคไบโพล่า และฉากเปิดเสื้อคลุมออกเปลือยให้นางเอกเห็นก็สร้างกระแสฮือฮาและตลกไม่น้อยค่ะและซีรีส์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่เพิ่งจบไปของดงยอนจอมขโมยซีน ในวินเซนโซทนายมาเฟีย รับบทจางฮันซอ ลูกชายคนที่สองของอาณาจักรบาเบล ที่ตอนแรกขึ้นเป็นประธานหุ่นเชิดแทนพี่ชาย และเมื่อพี่ชายทวงตำแหน่งประธานคืนไป เขาก็หันมาร่วมมือกับพระเอก เพื่อต่อสู้กับพี่ชายที่แสนจะโหดเหี้ยมของตัวเอง และเรื่องราวจะเป็นอย่างไร รับชมต่อได้ทาง Netflix นะคะ เรื่องนี้บอกได้เลยว่าดงยอนแสดงออกมาได้อย่างสมบทบาทมากๆค่ะ และยังครองใจผู้ชมไว้ได้กับบทบาทของจางฮันซอที่แสนจะซื่อบื้อ แต่ความซื่อของเขานี่แหละค่ะ ที่ตอนจบช่วยพระเอกให้ได้ตัวพี่ชายจอมโหดมาลงโทษค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวของควักดงยอน ดาราหนุ่มมากฝีมือ ที่มีฝีมือพัฒนาขึ้นมาอย่างต่อเนื่องที่อาจุมม่านำมาเสนอให้รับชมรับฟังกันจ้า หากมีสิ่งใดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ